สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีธนูนะคะ มาเปิดไพ่เช็คดวงความรักในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดู พลังงานนะคะ ไพ่พลังงานหลักกันเลย The Emperor The Emperor อ่ะโทษที The Empress นะคะ The Empress บางคนนะ ตอนนี้อาจจะเตรียมตัวเป็นคุณแม่ก็ได้นะ ในเรื่องของความรักนะคะ ความรัก บางคนตอนนี้อาจจะเตรียมตัวเป็นคุณแม่ก็ได้นะคะ ผู้ชายถือเหรียญ มันเหมือนกับ อืม มันเหมือนกับว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยมี มีความ มีความคิดที่จะ ดู ดูในความสัมพันธ์ก่อนนะคะ มีความคิดที่จะดู ขอดูในความสัมพันธ์ก่อน อืม ทำไมล่ะ ไพ่ของคนท้องขึ้นสลับกับสิบถ้วยนะคะ กับคนที่มีความสุขในครอบครัว จริงๆมันดูมีความสุขนะ นะคะ โอ้ หกถ้วย มันมีสิ่งที่จริงๆอ่ะ คนที่คุณอยู่ด้วยหรือคุณ คุณก็ตามนะคะ ก็มีความสุขในกับคนรักหรือครอบครัวนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันมีการย้อนกลับมา ของคนรักเก่าที่คุณอาจจะเคยรักมากๆ ที่คุณอาจจะเคยรักมากๆ ทำให้คุณน่ะรู้สึกสะดุดไปนิดนึง นะคะ รู้สึกสะดุดไปนิดนึง เออ The Lover ขึ้นมาด้วย ต่อจากคนรักเก่า แสดงว่าคุณรักเขามากๆเลยนะคะ รักคนรักเก่าคนนี้มากๆ แต่คุณอะ ได้มีคนใหม่ไปแล้วแหละนะคะ The Magician คุณได้มีการติดต่อสื่อสารกับเขานะ ให้ระวังไว้นะคะ ให้ระวังไว้นะคะ คุณมีคนรักอยู่แล้ว แต่คุณกลับไปติดต่อสื่อสารกับคนรักเก่าเนาะ เออ ไพ่ขึ้นมาชัดเจน คุณยังลืมคนรักเก่าไม่ได้ คุณยัง The Devil นะคะ ยังติดอยู่ในห่วงเสน่หากับเขาอยู่นะ ยัง ยังมีความรู้สึกรักเขาอยู่อะนะคะ พลังงานนะคะ อาจจะสลับตัวตนระหว่างเพื่อนๆกับคนที่เพื่อนๆดิวด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดกับเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ได้ดิวกับคนรักเก่า ก็อาจจะเป็นคนที่ ที่กำลังดิวกับเพื่อนๆตอนนี้ค่ะ เขาไปดิวกับคนรักเก่า สี่ไม้เท้า แต่มันมีครอบครัวแล้ว มันมีคนรักแล้วอะเนาะ ก็เลยจะทำไงอะ เลือกไม่ถูกนะคะ เขาเลือกไม่ถูก เขาหรือคุณเนี่ยแหละนะคะ เลือกไม่ถูกอะในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย อืม ห้าถ้วย มันมาเรื่องของมือที่สาม ทีแรกมันก็ดูรักกันดีนะ <laughs> ทีแรกมันก็ดูรักกันดี แต่มันมาสะดุดที่ ที่ เอ่อ เจ้าชายอัศวินถือเหรียญนี่แหละ ว่าทำไมถึงหยุดนะคะ แล้วก็มีคนรักเก่าขึ้นมา แสดงว่าตอนแรกครอบครัวหรือคนรักไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ก็อยู่กันมาดี แต่พอมีคนรักเก่าเข้ามา มันทำให้คุณหรือคนของคุณก็ได้นะคะ หวนกลับไปคุยหรือคิดถึงเรื่องความหลังแล้วทีนี้ เขาก็ยังรักคุณ แต่เขาก็รักฝั่งนั้นมากด้วย อืม มันเป็นความรักที่ต้องเลือก ลืมไม่ได้ ห้าถ้วย มันลืมไม่ได้นะคะ ความฝังใจพระราชินีถือไม้เท้า ความฝังใจความยึดติดนะคะ จริงๆเขาก็น่าจะรอคอยคนรักเก่าของเขาอยู่อะ เนี่ย ความหวง ความ เขายังหวงแหนในความสัมพันธ์เดิม ไม่ใช่ความสัมพันธ์เดิมด้วย เขาก็ยังหวงก้างคุณด้วยนะคะ ยังหวงก้างทั้งสองฝั่งเลยอะนะคะ ค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวพอสมควรนะคะ The Moon The Moon เป็นความรักที่ตึงเครียดนะ ความรักที่กังวลแล้วก็ อืม โดนคนรอบข้างนินทาอยู่พอสมควรเลยนะคะ ไม่ได้มีความสุขหรอกนะ ไม่ได้มีความสุขหรอกในการเจอเหตุการณ์นี้นะคะ โดนคนรอบข้างนินทาด้วยนะคะ หนึ่งดาบมีแต่อุปสรรคนะคะ มีแต่อุปสรรคทั้งนั้นเลย เริ่มมีอุปสรรคเข้ามาแล้วนะคะ เริ่มมีอุปสรรคเข้ามาแล้ว สำหรับใครนะที่กำลัง ถ้าเป็นคุณราศีธนูเองนะคะ ที่เป็นฝั่งที่ไปคุยก็ลองคิดดีๆนะคะ รักสามเศร้าไม่มีที่ไหนดีนะคะ ต้องตัดสินใจเรื่องให้เด็ดขาด เรามาดูพลังงานเสริมความสัมพันธ์ห้าใบ สี่ดาบ สี่ดาบ นะคะ สี่ดาบ เก้าดาบ เออ คิดว่าน่าจะได้ดาบเยอะแหละนะ เพราะมันมีแต่อุปสรรค The Magician อัศวินถือไม้เท้า สี่ถ้วย ความสัมพันธ์ มันเหนื่อย นะ สี่ดาบเนี่ยมันเหนื่อย เก้าดาบ ถึงขนาดต้องวิงวอนเลยทีเดียวมันเครียดนะคะ อาจจะมีฝั่งหนึ่งที่อยากจะอยากจะพักความสัมพันธ์แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย คืออาจจะต้องกราบวิงวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ แล้วก็ในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการโกหกอยู่ตลอดเวลา พอมันมีมากกว่าหนึ่งคนสองคน โลกใบที่สองใบที่สามปุ๊บมันก็จะมีคำพูดมีเล่ห์กลมีเล่ห์เหลี่ยม มีการใช้คำพูดที่หลอกลวงนะคะ เพื่อที่จะได้ไปหาอีกฝั่งหนึ่งได้นะ มีเป้าหมายที่จะไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อืม สี่ถ้วย อาจจะต้องเลือก รับในสิ่งที่ ไม่ได้อยากจะได้จริงๆนะคะ อาจจะต้องเลือก ต้องเลือกแหละ ไม่อาจ สุดท้ายก็ต้องเลือกนะคะ โกหกไปโกหกมานะคะ ไปหาคนนี้ทีคนนู้นทีนะคะ สุดท้ายมันก็ต้องเหนื่อยนะคะ มันต้องเลือกสักทาง อาจจะเป็นตัวเลือกที่ไม่ถูกใจ หรืออาจจะโดนอีกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเขาทิ้งไปก่อน เขาเทไปก่อน แล้วตัวเองก็ต้องมาเสียใจทีหลังนะคะ มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เนาะ พลังงานก็อาจจะสลับตัวตนระหว่างเพื่อนๆกับเขาก็ได้นะคะ แล้วก็การทำนายในวันนี้ก็เป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็สามารถทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่สายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันทรายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ